โรไม่เฟรนโรคนบนเครื่อง โพชิงกี้ you know นี่เลยโพชิงกี้ เราไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ย เมื่อก่อนมันจะมีโดดกี่เมตรวะ500 700ใช่ไหม โดดตอนนี้ก็ไม่ถึงสิคะ เราจะไปโพชิงกี้เฮ้ยหรือไม่ไปดีวะ เฮ้ยนี่เลยลงสคูลเลยโรงเรียนเลยเดือดเดือดเลยบีม หรือมันจะเดือดไปวะ แล้วเนี่ยนะฮะ แกสคูลเลยปะ ยัง นี่ยังพันกว่าอยู่เลยรีบโดดไปไหน โดดเล่นเป็นปะเนี่ย เอามาแล้ว โอ้โหปืนพก เฮ้ยคนมาแล้วบีมได้ยินเสียงคน แก ได้ยินเสียงคนแล้วยังไม่เจอปืนดีๆเลย ฮัลโหล ฮะ มันวิ่งไปไหน มีปืนยิงเหรอ ไปลูกซอง น้องอยู่ฝั่งนี้หุ้ยสองคนเลยบีม ตรงเราอะ ไปด้วย เออแตกหมด <laughs> แตกหมดแล้วชนะ เกือบแล้ว เกือบกรีด เกือบกรีดแล้วเกือบกรีดแล้ว ลูกซองนี่ก๊อตจริงๆแกบอกไว้ก่อน เฮ้ย100 นัดเหรอวะ เฮ้ย50 นัดว่ะ เฮ้ย100 นัด บีม เอาป่ะ150 นัดเชดโด เฮ้ยมันมีปืนงี้ drop ใน map ด้วยเหรอวะ โอ้สุดยอดจริง อุ้ยลูกซองมันยิงเร็วขึ้นนะเนี่ย ลูกซองคือแบบปังปังปัง แกเจอกระสุนลูกซองบอกเราด้วยนะ ผมไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้ยินเสียงคนว่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้โหลูกพี่ ยิงไม่โดนสักนัด ตาย <laughs> ลาดจอดอันนี้บอท อันนี้บอทนะเนี่ย มันยิงแบบว่ากากๆอ่ะ ตายแน่ๆ เอา100 นัดป่ะบีม เฮ้ย ตายดาวดาวดาว อืมใช่ อยู่ในตึกว่ะ ไม่โดดไปข้างนอกอะข้างนอกนี่ทางนี้นี่ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างนอกใช่ด้วยข้างนอก วิ่งไปหาแกแล้วบี ตาย เก็บนั่นเอง ไหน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 มีรถมาเลยเหรอ ยิงล่อไว้ยิงล่อนี่ มันไปไหนละ ไปอยู่ไหนเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้ว มันขึ้น มันขึ้นไปทางนู้นเหรอ คนที่ขับรถอะอยู่ไหนอะ มันขับไปแล้วนี่
Attack the mark.
<laughs> ตายเรียบ <laughs> ตายเรียบเลย <laughs> หมอบยิง คน มันจะยิงเราตายเอาคนจะดูดิเลือดเราเนี่ยเห็นป่ะ โอ้ ขึ้นมา ขึ้นมา มาเด้มาเด้ขึ้นมาเร็ว โอ๊ย ขึ้นมา เราจะไปตะลุยเมืองโปชิงกี้กันดีกว่า โอ้โหให้ไปหาไอ้ดอกไหม ไอ้ดอกอยู่ไหนอะ เฮ้ย รถอะไรวะน่ะ ป๊อปว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนรถแล้ว เฮ้ยไปบีมา มาแล้ว รถแรง เฮ้ยมีรถอยู่ข้างหน้าแก มันขับเลยเราไปเหรอ มันรถอะไรอ่ะมันรถอะไรอ่ะ เราขับชนโทษที ยิงรอดมา รอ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 มารอดมารอขึ้นดาดฟ้าเลยดักยิงนะ ไหนอ่ะทำไมไม่มาเล่น
Attack the mark.
เรายังไม่เห็นตัวมันเลยอะ ไปหา buggy เราก็ได้อีคันนี้เดี๋ยวตายแน่ หรือจะเอาฮาไปเลยคันนี้แหละเอาฮาแล้วล่ะไล่ล่า อืม โอเคโอเคไป buggy ก็ได้ไป ไหนเอ้ยทางไหนไป
I need consumables.
มีคนแน่ไอ้ดอกอะเชื่อเราว่าเพราะไอ้ buggy คันนั้นมา เฮ้ยข้างหน้าบีม มีไอ้คา ไม่ใช่คาดิอะไรวะ WM อ่ะ AW AW เออ AW เฮ้ยไปดักสะพานไหมวงบีบไปสะพานนี่หว่าเฮ้ยดักสะพานนี่หว่ามีคนแกว่ามีคนดักสะพานวะตำนานกำลังจะกลับมาอีกครั้งในการดักสะพาน นี่บีมเอารถคันนี้ไปขวางถนน ไม่ใช่ขวางถนนดิเดี๋ยวแกขับรถออกไปพุ่งตอนถ้ามีรถมานะไปขวางทางมันอ่ะเดี๋ยวเรายิงให้ มันคงไม่เห็นหรอกมั้งตรงเนี้ย ไม่มีสโคปไกลด้วยนะ แกดูหลังเดี๋ยวเราแค่แกดูหลังด้วยนะ เดี๋ยวเราดูหน้าให้เดี๋ยวถ้ามีรถมาเราบอก <laughs> ดักสะพานเสร็จแล้วโอ้ใฝ่ฝันมานาน กับการดักสะพานที่ไม่ได้พบเจอมานานแสนนาน จะมีคนมาไหม ไปได้เวลารอ
A few moments later.
ไม่มีใครมาเลยสักคน รอมาเป็นชั่วโมงแล้วพาทิฟ้า ไปล่าคนไง เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีฝ่าเพราะว่าฝั่งนี้รู้สึกว่า จะ พื้นที่แคบฝ่าเราไปฝั่งนู้นดีฝ่า ไหนซ้ายขวา
Marked a location. Marked a location.
หลังไหน หลังไหน
Marked a location.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ระเบิดฟันอยู่ไหนวะระเบิดฟันระเบิดฟันลูกพี่ เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง เมื่อกี้มันมีอยู่ใกล้ๆกันด้วย <laughs> เดี๋ยวขับรถหนีเลยบีม เดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้าวงแล้วเนี่ยจริงๆเราดักข้างนอก มาแล้ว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 
Thank you.
มอบมอบขาลงมามอบมา เดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้าวงเดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้าวง ขาลงมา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 อย่าไปในรถอย่าไปทางรถขามาทางเรา มอบมาทางเรา มอบไว้ ไหนวะ รถพังปะวะ ไปนู่นไงนู่นไงนู่นไง ไป อุ้ยรถแกพังว่ะ เซ็งว่ะรถพังว่ะอุ้ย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 ยิ้มยิ้มเฉยยิ้มเฉย ยิ้มหนี เราไม่มีประสบไก่อ่ะ นี่แกรถมี แกข้างหน้ารถมีเดี๋ยวรถเราก็ไปหามันกันกินยาเติมเลือดให้เต็มก่อน
Marked a location.
เป็นไร เดี๋ยวก็เจอ reload magazine เต็มอยู่ป่ะ คนไอ้แน่ <laughs> ยิงซ้ำ <laughs> เพื่อนมันอยู่ไหนวะ มันต้องมีเพื่อนนะเว้ยระวัง มันไปไหนวะ มีตะขบอื่นอีกป่ะ
I got supplies.
นิ้วเราฝืดมากเลย โอ้ยเครื่องร้อนแล้วนิ้วฝืดฝืด เฮ้ยขึ้นรถบีม วงมาเร็ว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 ขึ้นรถขึ้นรถก่อน เร็วดิ เฮ้ยในบ้านมีบีมในบ้านมีในบ้านมี เฮ้ย ใช่เหรอวะ ว่ามีวะ ไม่มีละ
ทีมมีตะขบสาม
โอเคไม่ต้องใช้ละ ใช้สองก็จะจบเกมแล้ว <laughs> จะจบเกมแล้ว
กลัวละ เฮ้ย กูเห็นกระโดดหยองๆอยู่ตรงเนี้ย
Marked a location.
เนี่ยเข้าบ้านไปเนี่ยพี่
บ้านเหรอในบ้านเหรออุ๊ย เฮ้ยนู่นบีมบีมบีมข้างหน้าข้างหน้าต้นไม้ข้างหน้าเลยทางรถที่รถใครเร็ววิ่งมาหา เออ สวย
พี่ไปตรงแถวบ้านก่อนมันดาว
แถวบ้านไหน
เดี๋ยวกูปั๊มเลือดไม่ได้พี่
แถวบ้านไหนบ้านนี้ปะไม่ใช่บ้านนี้ใช่ไหม
Marked a location.
งั้นปั๊มตรงนี้แหละ มันอยู่ในบ้านเหรอ
เมื่อกี้มันดาว
มันดาวอยู่ในบ้านบอ
อ๋อสามคนอ๋อตายแล้วที่ ตีเดียวกัน
ทำไมคนมันเล่นมันไม่ชอบหลบรถกันวะ
Marked a location.
เออไล่เลยไล่เลยไล่เลยเฮ้ยชนแน่ชนมาเฮ้ยจอดจอดยิงยิง ยิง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  โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคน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  มันอยู่ไหนอะในบ้านเหรอ แก เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเมื่อกี้มันมีคนยิงนะเว้ย เห็นปะได้ยินปะเสียงน่ะ
แต่มันดาวนะ
มีอีกหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่ง นะ โอ้โห นิ้วไม่ตามใจสมองเลย ลากไม่ไปเลย มันต้องวางช่วงนี้ได้ด้วยนี่
We're the best.
วิ่ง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 กระโดดโอ้ยดาบซามูไรเอาเป็นว่าจบกันตอนนี้แล้วกันนะครับ